มีเพื่อนๆน้องๆถามกันเข้ามานะครับว่าพี่เซียนเอกครับปลาที่ผมเพาะอยู่ในบ่อเนี่ยเวลาที่ผมเปลี่ยนน้ำกันมันมักจะกัดกันอยู่ในบ่อจนทำให้เครื่องคีบตะเกียบหางเนี่ยมันเสียหาย เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนน้ำมันมักจะกัดกันแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็พอเกิดความเสียหายมันทำให้ปลาพวกนั้นนะมันเสียหายไปด้วยนะครับ มันเป็นเพราะอะไรแล้วแก้ไขอย่างไรมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกมีคำตอบให้สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับซึ่งต้องเล่าอธิบายก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับนะต้องบอกว่าปลากัดเนี่ยนะเป็นปลาที่อยู่แบบโดดเดี่ยวนะเป็นปลาที่อยู่โดดเดี่ยวชอบ จับจองพื้นที่นะครับจับจองพื้นที่แล้วก็หวงอาณาเขตมากนะครับนี่คือนิสัยหลักของปลากัดนะครับนะ เวลาที่เราเพาะอยู่ในบ่อเนี่ย ต้องบอกว่าปลานะถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำเนี่ยปลามันจะมีตัวหัวคอกนะที่มันเป็นปลาดุแล้วหัวคอกแล้วมันก็เรียกว่าจ่าฝูงกันแล้วกันนะ แล้วก็จะเป็นพวกลูกปลาตัวที่เล็กลงมานะมันก็จะไอ้พวกหัวคอกก็จะไปไล่กัด ไอ้ตัวที่เล็กลงมาหน่อยเคืองๆลงมาหน่อยเนี่ยมันก็จะหนีเป็นธรรมชาติของปลานะครับเวลาที่เราเลี้ยงรวมกันนะมันก็จะมีตัวกัดตัวหนีซึ่งมันยอมกันมันทำให้มันไม่ได้กัดกันรุนแรงจนถึงกับเครื่องคีบตะเกียบเสียหายในสภาวะปกตินะครับนะแต่เมื่อใดนะเมื่อใดที่เพื่อนๆน้องๆถ่ายน้ำนะครับนะแล้วปลาเนี่ย เขาเรียกว่าพอ ค่า pH ในน้ำมันเปลี่ยน สภาพแวดล้อมสภาพถิ่นที่อยู่อาศัยมันเปลี่ยนนะครับนะปลามันจะเกิดอาการมึนอาการงงนะครับพอเราเติมน้ำเข้าไปเราจะเห็นได้ว่ามันกัดกันเหตุผลที่มันกัดกันเพราะว่านะครับ สภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนค่า pH ในน้ำมันเปลี่ยนมันทำให้มันมึนมันงงนะไอตัวที่มันเคยยอมเนี่ยนะครับนะมันก็จะไปหาจับจองพื้นที่ใหม่นะครับแล้วมันก็จะจำไอ้ตัวที่ มันเคยยอมเนี่ยไม่ได้พอไปเจอกันต่างคนต่างต้องการพื้นที่ใหม่นะครับนะมันก็กัดกันนะพอมันกัดกันมันก็เกิดความเสียหายมันเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นปลาในธรรมชาติเนี่ยพอมัน เรียกว่า เพาะพันธุ์มันจะเรียกว่าเพาะพันธุ์ไม่ได้ในธรรมชาติเรียกว่าพอเขาขยายพันธุ์แล้วนะครับนะออกจากไข่เรียบร้อยแล้วปลามันจะกระจายตัวไปในบ่อใหญ่ๆซึ่งมันกระจายไปหาจับจองมันกว้างแต่พอมาเป็นบ่อเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับนะ พอเราเปลี่ยนน้ำเห็นไหมครับ สภาพแวดล้อมนะที่มันเคยไอตัวที่เป็นเรียกว่าเป็นจ่าฝูงเนี่ยมันเคยจับจองอยู่มันเปลี่ยนปุ๊บมันก็ต้องหานะ ถิ่นที่อยู่อาศัยเรียกว่า สถานที่ที่มันต้องจับจองใหม่นะส่วนไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันก็ต้องหาที่มันก็ต้องการที่จะหาพื้นที่จับจองของมันแล้วค่า pH ในน้ำมันเปลี่ยนสภาวะมันเปลี่ยนมันเงินมันมึนมันงงนะมันก็จำไอ้ตัวที่มันเคยยอมไม่ได้ทีนี้พอมาเจอกันต่างคนต่างต้องการนะเรียกว่าถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่เพื่อจะจับจองนะครับมันก็เกิดการกัดกันขึ้นนี่คือเหตุผลครับที่มันกัดกันในบ่อเพาะเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วส่วนวิธีแก้นะครับพี่เซียนเอกก็แนะนำนะ ทุกครั้งนะที่ปลามันเริ่มเข้าสัก2เดือนไปแล้วนะครับมันจะเริ่มปลาเนี่ยปลาเด็กเนี่ยมันจะเริ่มมีสภาวะเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสภาวะที่มันมักจะเริ่มคือปลามันเริ่มเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มเต็มตัวยังไงมันก็ต้องจับจองพื้นที่นะครับนะทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำให้คัดหัวคอกออก หัวคอกเรียกว่าตัวที่มีศักยภาพในการจับจองพื้นที่นั่นแหละนะในตัวที่เราจะต้องคัดออกอยู่แล้วนะคัดเรียกว่าคัดเอามาฟอร์มเนี่ยให้คัดออกเพื่อเอามาฟอร์มได้เลยนะการคัดตัวผู้นะครับที่เป็นหัวคอกเอาออกมาฟอร์มนะมันจะช่วยลดการกัดกันในบ่อเพาะได้ครับเพราะมันก็จะเหลือแต่ไอ้ปลาตัวเล็กๆนะครับนะที่เรายังไม่สามารถคัดขึ้นได้เรียกว่ายังไม่มีศักยภาพนะครับในการจับจองพื้นที่ยังไม่มีศักยภาพในการครอบครองพื้นที่นั่นเอง มันทำให้ปลานะเหล่านั้นมันไม่กัดกันนะครับอาจจะมีไล่กันบ้างไล่กันเล็กๆน้อยๆมันก็จะมีตัวที่ยอมบ้างมันก็หนีไปนะเราคัดไอ้ตัวที่มีศักยภาพในการจับจองพื้นที่แบบว่าหวงถิ่นออกไปแล้วออกไปฟอร์มแล้วนะครับให้คัดออกไปเลยตัวไหนเป็นหัวคอกคัดออกไปเลยทุกครั้งในการเปลี่ยนน้ำนะจะทำให้ปลาในบ่อเรามันไม่เสียหายนะครับนะมันก็จะมีชุดหัวคอกที่โตกว่าเขานั่นแหละสังเกตง่ายก็คือหัวคอกที่โตกว่าเขาโตแบบโตริ้วริ้วริ้วเลยนะแล้วมันจะเรียกว่ามันเป็นหนุ่มไวกว่าเขานะครับนะหัวคอกเนี่ยเราก็จับแยกไปเลยนะการจับแยกเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนะหนึ่งนะทำให้ปลาที่เราแยกไปเนี่ยหัวคอกเนี่ยฟอร์มไวโตไวนะครับเพราะมันไม่ต้องมาแย่งกินอาหารในบ่อนะครับถูกตัวอื่นแย่งกินอาหารในบ่อมันก็เครื่องใหญ่ไวโตไวนะเราก็เอาไปเรียกว่า เอาไปต่อยอดได้ไวนะครับส่วนปลาในบ่อที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่กัดกันนะกัดบ้างนะแต่มันก็มีตัวยอมมีตัวอะไรอย่างที่พี่เซนเอกบอกแล้วไอ้ปลาในบ่อเนี่ยมันก็ไม่ถูกหัวคอกชุดหัวคอกที่มันกินเก่งกว่าเขานะมันโตไวกว่าเขาเพราะว่ามันกินเก่งกว่าเขานะเราคัดออกไปแล้วนะครับมันก็จะเหลือแต่ชุดที่มันเท่าๆกันนะมันก็จะกินอาหารแล้วโตขึ้นมาเท่าๆทันๆกันนะครับนะพอเปลี่ยนน้ำรอบต่อไปนะครับเราก็คัดหัวคอกออกไปอีกทำแบบนี้จะทำให้ปลาเนี่ยมันโตไวนะการที่เราไม่คัดหัวคอกออกเลยมันจะเกิดความเสียหายเช่นการกัดกันแบบนี้นะครับนะแล้วก็ปลานะมันจะมีหัวคอกหางคอกเห็นได้แบบชัดเจนเพราะว่าหัวคอกมันกินเก่งหางคอกมันกินไม่ทันนั่นเองนะก็แค่นี้เลยครับเพื่อนๆน้องๆสำหรับเทคนิคและวิธีของพี่เซนเอกนะครับง่ายๆนะ ในการเปลี่ยนน้ำนะครับทุกครั้งนะมันกัดกันอยู่แล้วอย่างไรมันก็กัดกันนะครับนะ ใครที่เลี้ยงมืออาชีพจะรู้ดีนะครับปลา2เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับปลาป่านะนี่พี่เซนเอกพูดถึงปลาป่าสายกัดกับสายแฟนซีพี่เซนเอกไม่ค่อยมีความรู้ลึกสักเท่าไหร่นะครับสายป่าเนี่ยเราจะรู้กันดีสายป่าสวยงามนะสายป่าสวยงามเนี่ยเราจะรู้กันดีว่าเรามักจะไม่ค่อยเอามือไปควานไปล้วงเหมือนปลาที่มันยังเด็กอยู่นะเพราะพอสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนเนี่ยปลามันกัดกันมันโฉบมันเฉี่ยวกันนะทำให้เครื่องคีบตะเกียบมันเสียหายพอปลามันเสียหายเราคนเลี้ยงก็เสียหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาสูตรพี่เซนเอกไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะที่ชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้พี่เซนเอกก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซนเอกได้ทำคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับส่วนใครอยากจะแชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์แบบนี้เพื่อส่งต่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่พี่เซนเอกก็อนุญาตนะครับสามารถแชร์ได้เลยนะครับ